สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นที่นับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก มีประชาชนไปบูชากราบไหว้อยู่เสมอ ไม่เคยขาดเลย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งชาวจังหวัดราชบุรีเคารพบูชากราบไหว้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ หลักเมืองราชบุรีเรียกกันว่าเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยตั้งขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สอง เมืองราชบุรีสมัยโบราณได้มีการสร้างและโยกย้ายไปหลายแห่งในอาณาบริเวณไม่สู้ห่างไกลกันมากนัก ผืนแผ่นดินซึ่งเป็นที่ตั้งจังหวัดราชบุรีในปัจจุบันนี้เนี่ยจากหลักฐานโบราณวัตถุและโบราณสถานที่ได้ค้นพบทำให้เชื่อได้ว่ามีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่มาตั้งแต่ยุคหินกลาง ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่น ปีมาแล้ว แต่หลักฐานเกี่ยวกับการสร้างบ้านแปลงเมืองนั้น ปรากฏในหลักฐานแน่ชัดในสมัยทวาราวดี หลังจากที่ค้นพบโบราณสถานสมัยทวาราวดี ที่ตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะทำให้เชื่อได้ว่าตำบลคูบัวนี้เคยเป็นที่ตั้งเมืองราชบุรีเก่า ขั้นถึงสมัยลพบุรี เมืองราชบุรีได้ย้ายมาตั้งอยู่บริเวณวัดมหาธาตุ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่วัดมหาธาตุ หรือวัดมหาธาตุเป็นแกลนเมือง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองฝั่งตะวันตก ส่วนนอกเมืองจะมีวัดอรัญญิก ซึ่งบริเวณเมืองราชบุรีในสมัยลพบุรีนี้อยู่ในเขตท้องที่ตำบลเจดีย์หักและตำบลหลุมดิน ส่วนหนึ่งของเนินดินกำแพงเมืองด้านตะวันออกถูกถมทำเป็นถนนสายที่ผ่านไปยังเขางู เมืองราชบุรี ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่วัดมหาธาตุนั้น เท่าที่ปรากฏหลักฐานได้ตั้งอยู่เป็นเวลาหลายร้อยปี นับว่าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ที่เดิมได้นานที่สุดเมืองหนึ่งของประเทศไทย มีอายุยืนนานมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงดำริว่าที่ตั้งเมืองนะคะซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกหรือฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลองนั้นเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์กับพม่าที่เข้ามารุกรานอยู่เสมอ จึงได้โปรดเกล้าให้ย้ายเมืองไปตั้งทางฝั่งตะวันออกหรือฝั่งซ้ายของแม่น้ำแม่กลองเพื่อให้ข้าศึกเข้าถึงตัวเมืองได้ยากขึ้น และมีที่ทางถอยเมื่อเสียเปรียบก็คือมีทางถอยนะคะการย้ายเมืองเนี่ยครั้งนี้ได้มีการกำหนดฤกษ์ทำพิธีด้วยการฝังหลักเมืองด้วย พิธีฝังหลักเมืองจากหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดีในยุคก่อนกรุงรัตนโกสินทร์มิได้มีการกล่าวหรืออ้างอิงในเรื่องของหลักเมืองเลยจนกระทั่งมาถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองได้มีการย้ายเมืองราชบุรีตามที่ได้กล่าวมาปรากฏหลักฐานว่าทรงจัดให้มีพิธีฝังหลักเมืองมีการสมโภชสามวันสามคืนตั้งแต่วันอังคารแรมสิบสามค่ำเดือนหกปีฉลูจุลศักราช หนึ่งพั หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ จนถึงวันพฤหัสบดีแรม สิบห้า ค่ำ เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึงกับเลิกฝังหลักเมือง ซึ่งสรุปได้ว่า หลักเมืองราชบุรีเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั้นตั้งขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สองนั่นเอง เมื่อฝังหลักเมืองตามกำหนดฤกษ์แล้ว จึงได้มีการก่อสร้างกำแพงเมืองก่อด้วยอิฐถือปูน มีใบเสมา มีป้อมหกป้อม มีประตูหกประตู และยังก่อสร้างสิ่งอื่นอีกด้วย ปัจจุบันศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็ยังอยู่บริเวณกำแพงเมืองเก่า ถึงแม้ว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้มีการย้ายศาลากลางจังหวัดซึ่งเดิมตั้งอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำแม่กลองนะหรือกำแพงเมืองเนี่ยมารวมกันกับศาลาว่าการมณฑลฝั่งขวา ของแม่น้ำแม่กลองก็ตาม แต่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็ยังตั้งอยู่ที่เดิม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ในบริเวณกำแพงเมืองได้เป็นที่ตั้งของกองพลทหารบกที่สี่ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของค่ายทหาร ค่ายภาณุรังสี มีกรมการทหารช่างและทหารบกราชบุรีเมื่อกรมการทหารช่างตั้งอยู่ในบริเวณกำแพงเมือง ซึ่งมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ด้วย ก็มีความจำเป็นต้องดูแลและทำนุบำรุงรักษาบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด้วย ภายหลังกรมศิลปากรได้ออกแบบสร้างศาลขึ้นมาใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรมการทหารช่างได้ออกแบบและซ่อมปรับปรุงใหม่อย่างสวยงามจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลตรงนี้ขอขอบคุณกองยุทธการและการข่าวกรมการทหารช่างส่วนปฏิบัติการนะคะ สททกช ค่ะ ขอขอบคุณด้วยค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด